คนวันศุกร์ควรที่จะเสริมดวงด้วยอะไร และทำไงให้เฮงเฮงปังปังในนะครับ สิ่งนี้จะใช้ได้สำหรับคนวันศุกร์ตั้งแต่เกิดจนตายได้เลยนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นดวงชะตาของคุณเองนั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรนะครับ วันนี้โหรเอกมีคำตอบให้กับคุณครับ วันนี้นะครับสำหรับชาววันศุกร์แล้วนะครับก็เรียกว่ากิเลสกำดัดให้ทายศุกร์นั่นเองนะครับทีนี้สำหรับคนวันศุกร์แล้วนะครับในดวงชะตาของเขาเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างฟุ้งนะครับไปเรื่อยเลยนะครับแต่อาจจะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนเขาครับก็คือขี้เกียจนิดนึงนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าทำอะไรตามอารมณ์นะครับแบบอารมณ์ศิลปินนั่นเองนะครับจุดที่ดีที่ควรจะเสริมก็คือความขยันครับใช้ดาวมาช่วยนะครับซึ่งดาวแห่งความขยันเป็นมงคลกับดวงชะตาของเขานั่นเองนะครับความขยันความอดทนนะครับการยืนกรานในสิ่งที่ใช่นะครับและก็มุ่งมั่นทำไปนะครับเปรียบเสมือนกับพี่เบิร์ดนะครับพี่เบิร์ดธงชัยที่เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับพี่เบิร์ดเนี่ยเรียกว่าใช้ความขยันอดทนนะครับแล้วก็ทำสิ่งเดิมๆซ้อมแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมานะครับก่อนที่จะออกเวทีจริงนั่นเองนะครับนี่แหละครับเป็นการปรับใช้ดาวที่ถูกต้องเลยนะครับเพราะพี่เบิร์ดก็เรียกว่าอยู่ในวงการบันเทิงและเปรียบเสมือนเป็นดาวศุกร์นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับในเรื่องของการทำบุญของชาววันศุกร์เนี่ยควรที่จะไปทำบุญนะครับด้วยของมีคมนะครับไปถวายมีดถวายกรรไกรนะครับถวายมีดปอกผลไม้ให้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับเรียกว่าของที่ทำครัวของที่ต้องเอาไว้ตัดของมีคมทั้งหลายแหล่นี่ครับไปถวายเลยครับที่ตัดเล็บนะครับมีดโกนผมมีดโกนปลงผมให้กับพระอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่ามีดทำครัวกรรไกรทั้งหลายแหล่นะครับไปถวายพระหรือไปถวายที่โรงเรียนนะครับก็จะเสริมดวงได้เป็นอย่างดีเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นตัวบูสต์ความเฮงของคนวันศุกร์นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับนี่เป็นเคล็ดลับของโหรเลยนะครับที่จะช่วยให้คุณเสริมดวงได้เป็นอย่างดีแล้วก็ง่ายเกิดผลในพริบตาในช่วงระยะเวลาไม่เกินเจ็ดวันหลังจากที่ได้ทำด้วยนะครับและคุณจะสังเกตเลยนะครับว่าหลังจากที่ทำแล้วแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาพระศุกร์ที่เป็นดาวประจำวันเกิดของคุณแล้วเนี่ยชีวิตคุณจะดีขึ้นไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมครับนี่แหละครับก็คือสำหรับคนวันศุกร์นั่นเองนะครับที่จะต้องไปนะครับทำบุญนะครับเรื่องของมีคมและก็ใช้ความขยันขันแข็งนะครับบังคับตัวเองในการทำและคุณจะเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้เป็นอย่างดีครับติดตามชมนะครับกับคลิปดีๆอย่างนี้ครับกับโหรเอกกูรูโหร by มูสตูดิโอนะครับแล้วก็ติดตามชมในคลิปต่อๆไปของวันต่อๆไปครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับใน มูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ